ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมก็มีชมแบบทรงสูงๆไว้ให้ดู ครับผมก็ ตอนนี้ที่ที่เมื่อเช้าถ่ายโดนนิดหน่อย อันนี้ก็คือไม้ที่ ที่ต้องรอนะขึ้นลำขึ้นลำไว้จะผูกเชือกไว้เพื่อให้ไม้ที่ ไม้จะดูโน้มๆหน่อยนะก็ทำ อันนี้คืองาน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 ทำนะ คือมีคุณป้าคุณลุงใจดีให้ทำให้นะครับผมเดี๋ยวก็ขอเสียบพรุ่งนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์ก็จะได้เสียบพรุ่งนี้ครับผมเพราะจะได้เสียบตอนเย็น ก็ตามสเปคที่คุยกันนะครับผมคุณป้าคุณลุงอันนี้ผมมาถ่ายให้ดูนะ ไม่ใช่ว่าให้คุณป้าคุณลุงรับหมดนะอันนี้มาถ่ายให้ดูว่า อ่าจะเลือกตอที่ดีที่สุดแล้วก็สูงที่สุดให้ให้นะครับผมแต่ก็ไม่โตมากนะเพราะตอที่สูงจะไม่ค่อยโตนะเพราะเขาจะยืดนะครับผม ก็อันนี้ไม่ได้เสียบสูงมากนะ อันนี้เสียบประมาณนี้นะไม้เสียบประมาณนี้ก็เวลาโตขึ้นก็จะลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็คือยักษ์ญี่ปุ่น เป็นยักษ์ญี่ปุ่นกำลังเริ่มออกช่อดอกมา ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ดูแลอะไรเท่าที่ควรครับผมก็ปล่อยให้ไม้โดนฝนไปก่อน อันนี้ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะ อันนี้ผมมาถ่ายให้ดูว่าตอยักษ์ญี่ปุ่นเวลาโตจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ไม่ได้เสียบสูงมากนะ ลองลองเทียบดูกับไม้ที่เสียบสูงมาก ก็มาดู อันนี้คู่นี้จะ อันนี้รู้นะ อันนี้จะเป็นอ่าเพชรตาแมวนะรู้ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่า อันนี้เป็นไม้เก่านะ เป็นไม้เก่าที่ที่เอามาเสียบใหม่มาทำใหม่ แต่ว่า จริงใช้ได้นะ อันนี้คู่นี้ ไม่ใช่ไม้ที่โตมากนะ แต่ว่าไม้จะสูงแล้วก็ค่าส่งจะแพง จะตกคู่ละสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งคู่นี้สองร้อยแปดสิบบาท อันนี้จะเป็นยูเคสารนะ เป็นดอกชั้นเดียว ทั้งคู่นะ อันนี้ไม้สวยน่าเลี้ยงแตกฟอร์มได้เก่ง เอาไปตัดฟอร์มแล้วก็แตกเป็นพุ่มได้สวย คู่นี้ก็จะสองร้อยแปดสิบบาทเช่นกัน ส่วนคู่นี้จะเป็นยูเคสารเช่นกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็ดูระดับไม้นะความสูงขนาดนี้ แล้วก็ตัวนี้จะสูงมากกว่าเพื่อน อันนี้ค่าส่งจะเพิ่มขึ้น อันนี้จะตกที่สามร้อยสี่สิบบาทนะ อันนี้คือไม้สูงจากค่าส่ง ค่าส่งจะหลักร้อยขึ้นอยู่แล้วนะเพราะว่าไม้สูงจากกองยาวจะแพง คู่นี้จะสามร้อยสี่สิบบาท แล้วก็คู่นี้จะเป็นไม้ดอกซ้อนนะ ตัวนี้ไม่รู้นะว่าดอกอะไรนะ ผมจะใช้ทั้งไม้เก่าไม้ใหม่มาทำตัวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเสียบอะไรนะ แต่ว่าจะเป็นไม้ ไม้เก่าที่สวยนะ อันนี้เป็นดอกดอกซ้อนดอกซ้อน ดอกซ้อนสินะ คู่นี้ก็สองร้อยแปดสิบบาทเช่นกันนะ เพราะว่าจะมีคู่เดียวนะ คู่สูงคู่นี้เป็นยูเคสามดอกชั้นเดียวคู่นี้จะที่สามร้อยสี่สิบบาทนอกนั้นสามคู่นี้คู่ละสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งทั้งหมดนะครับผมก็ไม่แพงนะราคานี้ เอาไปเลี้ยงเวลาไม้โตจะได้ฟอร์มเราตัดแต่งง่ายไม้แบบนี้เราแต่งฟอร์มได้ง่ายเพราะไม้เป็นพุ่มเราจะตัดข้างบน แล้วก็จะเป็นไม้ที่สวยนะครับไม้ลักษณะนี้เป็นไม้ที่ดูสวยดูสง่า ก็ดูจะดูเพลินตาดูดูเพลินตาดีดูมีเสน่ห์ตัวนี้ไม่ได้สูงมากนะ แต่ว่าไม้จะยืดลำต้น อันนี้คือไม้มีลำต้น จะทำให้ไม้ดูสวยงาม แล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็มีความข้างบนแต่ความได้เก่ง แล้วก็โอเคนะครับผมก็มาพูด ประมาณนี้แหละนะก็มาได้เท่านี้ครับผมพอดี จะได้ทำอย่างอื่นต่อไปก่อนครับผมเพราะว่าต้องทำงานบ้านต่อครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณมากก็ขอ สวัสดีครับผมก่อนสวัสดีก็แวะ จะขี้เกียจได้แป๊บนึงครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ